คนนี้งานก็ไม่ดีกว่าผมทำไมได้บอกผมบอกเทียบกันไม่ได้แต่ละคนไม่เหมือนกันเชื่อไหมของผมเนี่ย ส่งครั้งแรกเนี่ยเป็นสิบสิบเรื่องนะ reject หมดเลยเราเก่งมาแต่เกิดมันเป็นไปไม่ได้อาจารย์ขอเร็วได้เร็วอย่างผม 20,000 อย่างเงี้ยปีหนึ่ง 240,000 อาจารย์นิ่งๆเนี่ย 240,000 หายไปเลยนะครับ ทำไมต้องขอตำแหน่งวิชาการเหรอประการแรกเลยนะครับในแง่ของกฎระเบียบข้อบังคับของสถาบันอาจารย์ในอุดมศึกษาทุกคนที่อยู่ภายใต้กำกับของอว.เราต้องมีภาระตามข้อบังคับสถาบัน5ประการประการแรกคือภาระงานสอน ประการที่2คืองานวิจัย3คือนวัตกรรมการสอน4คือนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์หรืองานสร้างชื่อเสียงแล้วก็5งานสร้างรายได้ หลักๆไอ้ตัวบ่งชี้ที่สำคัญที่เข้ามาใช้ในการ กำหนดความก้าวหน้าในวิชาชีพของบุคลากรทางวิชาการนะครับ หลักๆมี2ตัวเลยภาระงานสอนกับภาระงานวิจัยถ้าอาจารย์มีภาระงานสอนใช่ไหมครับผลจากการสอนมันจะก่อให้เกิดนวัตกรรมการสอนถ้าอาจารย์มีงานวิจัยมันจะก่อให้เกิดผลงานวิจัยสร้างเป็นสิ่งประดิษฐ์ทำให้เกิดนวัตกรรมสร้างชื่อเสียงถ้ามีชิ้นงานสร้างรายได้ได้อันนั้นคือ5ประการมันจะเอาไปเป็นตัวที่กำหนดตำแหน่งทางวิชาการนั่นคือเอาไปขอผศ.รศ.สนั่นหมายความว่าไม่ว่าอาจารย์จะอยู่สถาบันไหนเนี่ยอาจารย์ถูกบังคับด้วยข้อบังคับนี้อยู่แล้วถ้าอาจารย์ยังอยู่ในมหาลัยที่กำกับด้วยสกอ.นะครับดิ้นไม่หลุดแต่ถ้าอาจารย์ยังยืนยันว่าไม่ขออ่ะทำไมไม่ขอมีอะไรปะมีแน่ๆครับมีแน่ๆมีแน่ๆเพราะอะไรครับถ้าอาจารย์เป็นอ.ภายใน7ปีอาจารย์ไม่ขอผศ.ค่าจ้างจะไม่ขึ้นหรือเป็นขั้นต่ำไม่เกิน 2% ตลอดไปจนกว่าจะปรับเป็นผศ.ถ้าอาจารย์เป็นผศ.แล้วอาจารย์ไม่ได้ ปรับเป็นรศ.ภายใน9ปีเงินเดือนไม่ขึ้นนั่นหมายความว่าอาจารย์ก็ได้ 2% ตลอดไปไม่เกิน 2% อันนี้ไม่ว่าอาจารย์อยู่มหาลัยไหนนะครับ เกณฑ์เดียวกันเลยนะครับแตกต่างกันนิดหน่อยบางมหาลัยก็อาจจะอะไรครับ 2-3 ปีเนี่ยถ้าไม่ปรับเป็นตำแหน่งที่สูงขึ้นอาจจะพ้นสภาพตามเกณฑ์ก็ได้ประการแรกสำคัญที่สุดเลยเราถูกครอบหรือเราถูกบังคับด้วยข้อบังคับประการที่2ความก้าวหน้าทางวิชาการในสายวิชาชีพต้องเริ่มจากอ.ต้องเป็นผศ.เป็นรศ.เป็นศ.ใช่ไหมครับถ้าเป็นสายบริหารก็เป็นอะไรครับเป็น อาจารย์เป็นหัวหน้าภาคเป็น ผู้ช่วยคณบดีเป็นรองคณบดีเป็นคณบดีเป็นผู้ช่วยที่การรองที่การอธิการนั่นคือสายบริหารแต่อันนี้เราจะว่าด้วยสายวิชาการถ้า career path อาจารย์ไม่สามารถปรับอเป็นผศ.เป็นรศ.เป็นศ.อาจารย์ก็กลับไปข้อแรกเลยก็คือโดนอะไรครับข้อบังคับสถาบันว่าด้วยกบ.หรือว่าการบริหารบุคคลประการที่3อันนี้ปากท้องเลยเศรษฐกิจในครัวเรือนเลยคือถ้าอาจารย์ขอผศ.รศ.ศ.อาจารย์อย่าลืมว่าอาจารย์มีตำแหน่งมีเงินประจำตำแหน่งทางวิชาการถ้าอาจารย์ไม่ขอตำแหน่งทางวิชาการอาจารย์คิดดูนะครับเอากลมๆ10,000อ่ะ1ปีอาจารย์จะหายไป 120,000อาจารย์ขอเร็วได้เร็วขอช้าได้ช้าไม่ขอก็ไม่ได้มันจะโดนถูกบีบและอยู่ลำบากยังไงอาจารย์เป็นอาจารย์มหาลัยในอุดมศึกษาเนี่ยอาจารย์ต้องทำวิจัยนอกเหนือจากภาระงานสอนเพราะมันเป็นอะไรครับตัวบ่งชี้ที่สำคัญเป็นพลังงานที่มีน้ำหนักที่ทำให้เราก้าวหน้าทางวิชาการ จริงๆแล้วเนี่ยสจรเราเนี่ยนะครับเป็นมหาลัยที่ เน้นหนักทางด้านวิทยาศาสตร์วิศวกรรมเทคโนโลยีอยู่แล้วนั่นหมายความว่าอาจารย์ที่อยู่ในสายนี้อาจารย์เริ่มต้นมานานแล้วแหละอาจจะไม่รู้ตัวอาจารย์เรียนป.ตรีก่อนจะจบอาจารย์มี senior project ใช่ไหมมีโครงงานนะครับเอาทักษะที่อาจารย์เรียนมาตอนพื้นฐานมาทำเป็นชิ้นงานอาจารย์เรียนป.โทป.เอกบัณฑิตศึกษา อาจารย์ทำ thesis อาจารย์ต้องทำผลงานวิจัยอย่างเช่นป.โทเนี่ยของเราก็ทั่วไปก็ requirement ว่าบทความวิจัย1ตีพิมพ์1ฉบับนะครับอาจจะเป็น short paper เป็น conference paper ถ้าเป็นป.เอกอาจจะเป็น2ฉบับถ้าเป็น full paper หรือถ้าเป็น1 full paper ก็ต้องเป็น2 short paper นั่นหมายความว่าอาจารย์ถูกฝึกให้ทำวิจัยมาแล้วทำ paper มาแล้ว ไม่ต้องเริ่มต้นอาจารย์เริ่มต้นโดยที่ไม่รู้ตัวเพียงขอแต่ว่าให้อาจารย์มาเป็นอาจารย์แล้วเนี่ยทำต่อเนื่องสม่ำเสมอ อาจจะเพิ่มเติมความเข้มข้นหรืออะไรครับ content ที่มาอะไรครับมีคุณภาพมากขึ้นเพื่อได้ผลงานวิจัยที่มี contribution ที่สูงขึ้น หนักแน่นขึ้นเพื่อเอาไปขอตำแหน่งทางวิชาการนะครับอันนี้ไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือจะเริ่มหรือเปล่าแค่นั้นเองเริ่มต้นอาจารย์ใหม่มันมีทุนนะครับเขามีทุนนะครับไม่ว่าจะของเราที่อื่นส่วนมากจะมีทุนที่สำหรับอาจารย์ใหม่ บรรจุไม่เกิน2ปี5ปีใช่ไหมครับถ้าภายในจะ2ปีถ้าเป็นวชข้างนอกอาจจะ5ปีอันนั้นเป็นช่องที่เราขอได้ง่ายเลยสันเพราะเขาไม่ดูอะไรเลยดูแค่อะไรครับอายุงาน นะครับเป็นทุนที่ให้ง่ายเพื่อเป็นทุนเริ่มต้นให้อาจารย์ที่จบใหม่ๆหัดทำวิจัยนะครับพออาจารย์เป็นรุ่นใหม่ละ ก็เถิบมาพ้น5ปีไปอาจจะเป็นรุ่นกลางนะครับอาจารย์ขอได้อีกใช่ไหมครับพอเป็นรุ่นกลางเป็นรุ่นอาวุโสแต่อาจารย์ต้องของแต่รุ่นใหม่รุ่นกลางรุ่นอาวุโสถ้าอาจารย์ขอรุ่นจะขอรุ่นกลางโดยที่ไม่ผ่านรุ่นใหม่มันคงเป็นลำบากส่วนความร่วมมือทางวิชาการก็เหมือนกันก็เหมือนทุนวิจัยนะครับเราก็อาศัยอยู่ในแลบที่อาจารย์แล้วเขามี connection อยู่แล้วใช่ไหมฮะนั่นแหละเราทำไปเราทำงานวิจัยสม่ำเสมอ เรามีผลงานสม่ำเสมอนะครับอาจจะเริ่มต้นจากงานวิจัยที่เป็นพวกตีพิมพ์เป็น paper conference paper ขยับชั่วโมงบินมาอาจจะเป็นการตีพิมพ์ด้วย paper ที่เป็นใน TCI หรือ Thai Citation Index คือของไทยนั่นแหละนะครับที่ในกลุ่ม 1 กลุ่ม 2 ที่สามารถขอตำแหน่งทางวิชาการได้ ขยับมาเป็น SJR SCImago ค่าย SCImago นะครับขยับมาเป็นที่มันเข้มข้นหน่อยจะเป็น Web of Science ของค่าย Clarivate นะครับเชื่อผมเหอะอาจารย์ทำผลงานวิจัยสม่ำเสมอเนี่ยชื่ออาจารย์จะปรากฏใน Database พอถึงจุดจุดหนึ่งที่ทำงานเลเวลสูงขึ้นแล้วเนี่ยนะฮะอาจารย์ก็จะมีกลุ่มคนไม่กี่กลุ่มละในโลกนี้ในนานาชาตินะครับชื่อรู้จักกันแล้วนั่นอาจารย์จะได้ connection โดยไม่รู้ตัว หรืออย่างผมเนี่ยไม่ต้องอะไรเลยคือ connection ก็จะมีอาจารย์ ต่างชาติ ใหม่ๆเนี่ยนะครับเห็นชื่อเราก็จะมีอะไรครับมีอีเมลมาปรึกษามาคุย เราได้ connection โดยไม่รู้ตัว เขาต้องการชื่อเราไป co ด้วยใช่ไหมครับเราก็อยู่ในวัยนี้เราก็อยากอะไรครับ อยากจะถ่ายทอดอยากจะประคองเอาความรู้ประสบการณ์มาช่วยอาจารย์รุ่นใหม่เพื่ออัปเกรดตัวเองให้เป็นผศรศสนี่ประสบการณ์ของผมนะครับ แต่คนอื่นก็แตกต่างกันไปนะครับแต่ง่ายสุดต้องอาศัยใบบุญอาจารย์เก่าแล้วขึ้นมานะครับคง ไม่ต้องเริ่มจากศูนย์นะครับ คุณรู้ไหมว่าปัญหาสำคัญที่สุดในการทำวิจัยคืออะไร คือใจคุณเองแหละนะครับงั้นถ้าคุณควบคุมใจได้ควบคุมสมาธิได้ควบคุมโฟกัสที่คุณจะทำได้เนี่ยทุกอย่างไม่ใช่ปัญหาคาดหวังว่าจะได้ไม่ได้ผิดหวังเป็นเรื่องปกติไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือเองจะกลับมาเข้าสู่ระบบเมื่อไหร่แค่นั้นเองเชื่อไหมของผมเนี่ย ส่งครั้งแรกเนี่ยเป็นสิบสิบเรื่องนะ reject หมดเลยโหแบบกลับมาด้อยค่าตัวเองเฮ้ยทำไม เรามันไม่ไหวอย่างงี้ไม่ใช่เลยไอ้ตรง reject ไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือเวลาเนี่ยที่ถูก reject แล้วใจมันตกเนี่ย เวลาเนี่ยคุณจะใช้เวลามากน้อยแค่ไหนที่กลับมาเข้าสู่สภาวะปกติได้แค่นั้นเองคนนี้งานก็ไม่ดีกว่าผมทำไมได้บอกผมบอกเทียบกันไม่ได้แต่ละคนไม่เหมือนกันผู้ทรงคนอ่านก็คนละคนกันใช่ไหมอีกอันนึงคือพอใจไม่สู้หาข้ออ้างแล้วนู่นไม่พร้อมนี่ไม่พร้อมไม่ใช่เลยไม่เกี่ยวคำพร้อมไม่พร้อมคืองานวิจัยนะครับงานวิจัยไม่ใช่แบบ ปุ๊บปั๊บได้มันใช้เวลาเป็น5ปี10ปีนะครับมันไม่ใช่ว่าข้อ1ทำอะไรข้อ2ทำอะไรข้อ3ไม่ใช่มันต้องอาศัยการซึมซับการทำชั่วโมงบินประสบการณ์เหมือนกันมานั่งคุยวันนี้ก็คืออะไรครับ ให้เป็นแนวทาง หลักๆก็แค่สร้างแรงบันดาลใจและสร้างแรงจูงใจแหละนะครับที่เหลืออยู่ที่ตัวเรา